พ่อค่ะพ่อเส้นหน้าคาค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วค่ะเป็นแนวทางลาวเพื่อนบ้าน โอ้พอเลขเล่าพ่อคือ <laughs> คักแต่ฟันไม่ได้กินเนื้อไหมค่ะมาที่สิบเก้าหนึ่งเก้าตรงๆเนาะค่ะพ่อเนาะนี่เนาะ เห็นไหม
เออ
แอนอ่าทั้งจ้องโจพารวยเล่งไปแต่ดอกจันท่านโจก็เอาไปน้ำเพิ่นดอกจันสองตัวก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะบางครั้งเฮาก็บ่รู้ดอกว่าเลขจะออกตัวไหนแต่พ่อฝันว่าได้กินเนื้อย่ามใดเนาะค่ะเลขเล่าพ่อเข้าทุกงวดเลย อยู่ในเนี่ยแต่ก็เข้าตัวเน้นนะพ่อเนาะหนึ่งเก้าเข้าที่ตัวเน้นให้
เอาตัวเน้นอยู่
จ้ะเน้นที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเน้นหกหางหนึ่งดอกพูดถึงก็ได้
เน้นหกตัว
เลขวิ่งรูดสี่กับหนึ่งสี่กับหนึ่งก็มานะพ่อเนาะสี่มา
หนึ่ง
บนแล้วก็หนึ่งมาล่างเนาะค่ะ วิ่งรูดได้หมดเลยทั้งสองตัวเนาะเลขเด่นสี่หนึ่งห้าก็มาสี่กับหนึ่งเนาะ ปรากฏว่า สี่นี่มาสองรอบแล้วมาทั้งไทยเนาะงวดที่แล้วก็ออกสี่สองนะพ่อเลขวิ่งรูดกับเขาอยู่สี่เนาะพ่อเนาะ
เออ
อันนี้คืองวดที่แล้วเนาะ เลขเด่นสี่กับเก้ากับมาเนาะ สี่สองหกเก้างวดที่แล้วให้ เข้าสี่เลขวิ่งเนาะ กันงวดก้อนนี่เข้าสามเจ็ดตรงๆเนี่ยวิ่งรูดสามกับสี่เข้าที่อ่าสามนะจ๊ะศูนย์สามเลขออกหนึ่งศูนย์สามเจ็ดเข้าสามเจ็ดดอกจันไหมอันนี้เข้าดอกจันเด้อใจซี่เขาดอกจันเนาะ แม่นเนี่ย บ้านเลขวิ่งเลขรูดนี่คือเข้าดีแต่เลขวิ่งเลขรูดนี่ไหม แล้วเลขจับคู่ งวดสามเจ็ดนี่ก็ฟันไม่ได้กินเนื้อเนาะเลขก็ออกสามเจ็ดแล้วก็ย้อนไปอีกวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะคะวิ่งรูดแปดกับเก้า เลขออกเก้าหนึ่งเด่นแปดห้าเก้ามาที่เก้าเนาะ เข้าเก้าหนึ่งตรงๆโอ้ ไม่ธรรมดาตอนนี้ พยักร่วมมาให้ค่าสมุดปากกาพ่อกับตามนี้ด้วยการบัญชีตามข้างล่างเนาะพยักอายให้ค่าสมุดปากกาพ่อก็ได้ สายวิ่งสายรุ่นโอ้ ไม่ธรรมดาเนาะอะเขาจะงวดติดละหนึ่ง หนึ่งงวดสองงวดนะคะ สามงวดเลขวิ่งเนาะ อันนี้ก็เลขวิ่งเลขเข่าหนึ่งเก้าโอ้ สี่งวดติดต่อเลยสี่งวดเนาะสี่งวดเข้าวิ่งเข้ารูดด้วยแล้วก็เลขจับคู่ สี่งวดเข้าสามงวด หมายถึงเลขจับคู่แล้วค่ะก็ไม่ธรรมดาเริ่มนับไหม เฮงเฮงปังปังรวยรวย งวดนี้เป็นไงพ่อมือนจังไหนคิดว่า
จักแล้วก็จับไปไปตามสูตรนั่นแหละบ่ทันได้ฝันได้หยัง
ก็เลยเน้นมาท่านใดเนาะแม่นบ่
แต่ว่าแต่ว่าก็นี่นี่ให้อยู่ให้ซุ่มสิเล่นได้หกตัวคือเก่านั่นล่ะ
บ่ อ๋อจ้ะ
อืม
คันแม่นฝันดีว่าได้กินเนื้อได้สิมาเว้าคลิปให้ เอฟ ซี ฟัง ว่า
เออจัง
ฝันไม่ได้กินเนื้อย่ำใดเนี่ยป้าคือคักค่ะ อยากฝันทุกงวดเด้เรากินเนื้อนี่เนาะ ต่อไปงวดที่สิบสามเด้อจ้ะ พ่อเซียนนาคา ฮานอยกับเขาดีเนาะค่ะ ผู้ใดอยาก อ่า ตำฮานอยก็ได้เนาะค่ะอันนี้ลาวพัฒนาเนาะค่ะดูหัวข้อดีๆเนาะ ลาวพัฒนาลาวเพื่อนบ้านเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อ ของงวดวันที่ยี่สิบสามกคนะคะหกแปดเนาะ อ่ะ วิ่งลูดตัวได้ค่ะพ่อมานี่
เลขไอ้ที่ว่าเฮ็ดไว้สาม เอวิ่งสี่กับห้าแต่ว่าเลขอยู่ในหันมีสี่มีห้ามีเก้า
อืมเดี๋ยวได้เอาวิ่งลูดก่อนเนาะเอาวิ่งลูดก่อนจ้ะ วิ่งลูด อ่ะตัวได้ก็พ่อ
วิ่งรูด สี่กับห้ามีสี่มีห้ามีเก้า
วิ่งรูดมีสี่กับห้าเลขเด่นนะคะเลขเด่นมี สี่มีห้ามีเก้าบ่จ้ะ
เออ
มีสี่มีห้ามีเก้านะคะอันนี้เลขเด่นเนาะสามตัว สามตัวมาค่ะพ่อสามตัวเอ้ยบ่แม่นหลักร้อยมีอย่างแน่
อันนี้วิ่ง สามตัวนะ ครับจะมาสองตัวนั่นละคือว่างันละ
จ้ะ หลักร้อยมีอย่างแน่จ้า
หลักร้อยมีหกกับเก้า
มีหกกับเก้าเนาะค่ะเอาสองตัวจับคู่ค่ะ
อันนี้วิ่งสี่กับห้าเด้อ
จ้าเขียนแล้วจ้ะ
เออ โอ้จับกูเฮ็ดเฮ็ดกันไว้พอนั้นในเด้อหมดนี่เด้อกันสามตัวเด้อ
จ้า
มักไก่เพิ่นซื้อบ่มักไก่เพิ่นผ่านไปเลขมันงำแม่
ได้จ้ะอ่ะมาค่ะพ่อหลักสี่จ้ะ
หลักสี่มีสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
สี่ศูนย์สี่หนึ่งค่ะ
สี่หกสี่เจ็ด
สี่หก สี่เจ็ดค่ะ
เออห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ราคามีห้าศูนย์ห้าหนึ่งค่ะ
เออห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดค่ะ
เออหลักเก้ามีเก้าเก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
ค่ะ มีเก้ายังเกาะ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
เก้าหนึ่งเนาะค่ะเก้าเจ็ดเนาะ
อืมเก้าศูนย์ตัวหนึ่งอ่ะละ
จ้ะ เอามีอ่าจะขางหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเอ็ด สิบเอ็ดคือเก้า
เดี๋ยวหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีสิบตัวตรงนี้เลย
เก้าศูนย์เอาไป
เอาแล้ว
เก้าหนึ่ง
เอาแล้ว
เก้าเจ็ด
เอาแล้ว
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าหก
อ๋อ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าหกห้าเจ็ดบ่จ้ะ
เออ
อ๋อมีห้าหกพร้อม
เออนั่นล่ะ
อืม สิบเอ็ดหางเนาะสิบเอ็ดชุด เลขฝันคือบ่ทันมาอยู่สี่หกสี่เก้าไหม
เออ บอกแล้วแต่ว่างวดนี้มันก็นี่นี่นี่กันกันออกไว้สามตัวนี่
อ่ะเน้นจ้ะตัวใดจ้ะ
หนึ่งนี่สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
เน้นมีสี่ศูนย์สี่หนึ่งจ้ะ
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งค่ะ
เออเก้าศูนย์เก้าเจ็ดนั่นละ
เก้าศูนย์กับเก้าเจ็ดเนาะตัวเน้น งบหน่อยเอาชุดเน้น
นั่นละคือเออคือว่าไงคืองบหน่อยนั่นละ
จ้ะ
อืม
เลขวิ่งสี่กับห้าเน้นตัวไหนคะสี่กับห้า
สี่กับห้านี่ ฮ่าคือมาตั้งสองตัวตัวสี่กับห้านี่
ชอบสองตัวบ่
เอองวดนี้
ชอบ มักสองตัว
งวดนี้ตัดสินใจ เอองวดนี้ตัดสินใจบ่ได้นะ
ตัดสินใจ เน้นทั้งสองตัวเนาะเอาสนะ
เออคือว่างั้นล่ะสี่กับหนึ่งว่างั้นล่ะ
อ้วน จ้ะ เน้นทั้งสองตัวเน้นให้แล้วความฝันคือสี่หกสี่เก้าบ่ทันมาเด้อจ้ะ
เออ
สี่หกสี่เก้าความฝันของพ่อบ่ทันได้มาอยู่ เอา
นี่ที่พ่อตัดที่พ่อตัดออกไว้ว่าสามตัวนี่กันไว้นี่มักกะซื้อบ่มักกะให้ที่พัน
จ้ะ นี่ค่ะ
นี่สี่ห้าสี่เก้าแล้วก็ห้าเก้าเนี่ยเลขเลขกัน
เลขกัน
ระหว่างหกกับเก้าเออระหว่างหกกับเก้าเนี่ยมันสิมานี่หยัง
หกกับเก้าจะมาตัวไหนดิ
ระหว่างห้าหกกับห้าเก้านี่
อันนี้ก็เนาะค่ะขอทวน ตัวเลขแป๊บหนึ่งเนาะค่ะลาวพัฒนายี่สิบสามพรุ่งนี้เนาะค่ะกรกฎาคมหกแปด วิ่งรูดสี่กับห้าเนาะค่ะลักเท่ากันให้น้ำหนักเท่ากันเนาะค่ะแล้วก็เด่นสี่ห้าเก้า เลขเด่นเนาะส่วนหลักร้อยมีหกกับเก้าแล้วก็จับคู่สองตัวมีสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่หกสี่เจ็ด ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าหกเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเน้นเน้นสี่ศูนย์สี่หนึ่งแล้วก็ห้าศูนย์ห้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าเจ็ดถูกป่ะคะพ่อ
แม่น
เอออ่ะของเก่าใหม่ดูด้วยกันไปเลย เฮงเฮงปังปังแต่ว่าเลขความฝันของพ่อสี่หกสี่เก้านี่บ่ทันมาเด้อค่ะสี่หกมีอยู่จ้ะสี่หกแต่ว่าสี่เก้านี่บ่ได้เขียนลงให้เนาะ ฝันเดิม
เออเป็น เอออันนี้มันเป็นตัวกัน มันเป็นตัวกันพอกันพอเอาออกไปสามตัว มันมีสี่ห้าสี่เก้าห้าเก้านั่นแหละ
สี่ห้าสี่เก้าห้าเก้าเป็นตัวกันเนาะ อันนี้คือคือเป็นเป็นอ่าที่ว่าบ่ได้ลงให้แม่นบ่
เออนั่นละ
มี
เออนั่นละ
สี่ห้า สี่ห้าอีหยังอีกสี่
สี่ห้าสี่เก้าห้าเก้า
สี่เก้าแล้วก็ห้าเก้าเนาะจ้ะ
เออนั่นล่ะโตกันคือ
คือสามตัวเนี่ยคือ คือบ่ได้เอาลงให้เนาะแต่ว่าก็บ่ได้หมายความว่าจะให้ซื้อเนาะแต่ว่าเขียนให้ดูไหม อืม
เขียนให้เบิ่ง
ตัดออกมันตัดออกนะเพราะว่ามันเยอะเนาะคันบ่ตัดออกก็ได้
มันเยอะ
จ้ะ
คำว่าที่ตัดเก้าหนึ่งออกก็ คือคือว่าไงล่ะตัดไอ้สี่สองออกเห็นบ่ออกเลยสี่สองเห็นบ่
จ้ะว่าเลขมันออกไปแล้วก็เลยตัดทิ้งเนาะ
คือว่าเรื่องมันออกไปแล้วคือมันคือมันขึ้นเนี่ยออกหนึ่งเก้าวันนี้ก็คือมันก็มาเก้าหนึ่งอีกแม่
แม่นค่ะ ตัดพันออกซ้ำเนาะโอ้ยออกแล้วออกอีก
เรื่องตัดออกกันขึ้นขึ้น ก็สั่นเลยทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอ
จ้ะไม่งั้นได้บนได้ล่างเนาะ บัดนี้ตัดทิ้งเด้อบัดเด้อ
<laughs>
<laughs> อย่าสิตัด <laughs> อย่าตัดบนตัดล่างออกเอามันเข้าทั้งบนทั้งล่างโลดเนาะค่ะ แนวทางแล้วมื้ออื่นเนาะค่ะคันฝันว่ากินเนื้ออีกเดี๋ยวสิถามแต่เช้ามื้ออื่นคันฝันกินเนื้อก็สิได้ลงบอกว่าโอ้ยเลขพ่อสิเข้าแล้วจังซี่นะ ก็
ครับไปตอนโทรมาเอาห้าน้อยคนละ
จ้ะ ก็สิเอาทุกมื้อล่ะเนาะค่ะห้าน้อยก็ได้ หายามเก่า <laughs> มื้อนี้ก็ปังๆมันๆคือเก่าเนาะพ่อเนาะ แนวทางเพื่อนบ้านรวยรายวันนะคะ
เออ
เอฟ ซี ใครสนใจเนาะค่ะเข้ากลุ่มหวยฟรีกับทางช่องโจพารวยก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะพ่อเนาะไปเบิ่งในไลน์กลุ่มก็ได้เด้อไผอ่าดูในคลิปไม่ทันเนาะพ่อเนาะ
เออ
เข้ากลุ่ม
พ่อก็บอกอยู่คนมุกดาหาร โทรมาคนขอนแก่นก็ว่าไปเบิ่งเอาโลดช่องโจพารวยล่ะทั้งห้าน้อยทั้งเล่านั่นล่ะ
จ้า
พ่อก็บอกโทรมาวางกัน ก่อนโจโทรมานี่
จ้า อืม เพิ่นว่ามาเบิ่งนำแน่เนาะกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อกับ เอฟ ซี แฟนช่อง ของคุณพ่อเซียนนะคะลาวพัฒนาตามได้ไม่ผิดหวังเนาะค่ะตามได้สายวิ่งสายรูดเนาะใครชอบวิ่งชอบรูดไม่ผิดหวังค่าอาหารแรงค่ากับข้าวค่าปลาทูน้ำพริกน้ำปลาเนาะพอได้อยู่ด้วยเนาะพ่อเนาะแม่นบ่
โอ้ยมันได้หอดได้หอดสิ้น เป็นสองสามโลคนละเนาะ
<laughs> แฮงเว้าแฮงขึ้นน้ำปานสิวดิติ <laughs> เอาเอาพ่อ <laughs> ก็ อ่าอวยพร เอฟ ซี <laughs> ถูกหวยลาว หวยฮานอยเนี่ยค่ะพ่อถูกทุกๆแนวทางเนาะค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพียงแนวทาง
อ้าวมือ มือเด้อที่ระดับเอาพัฒนามืออื่นนี่ผมก็ว่าที่เขามีอยู่ดอก เออก็ให้ เอฟ ซี คือมีเงินมีทองใส่รับต้องโจพารวยทุกคนละ เอฟ ซี ของโจก็ได้ใส่ทุกดีเบิดทุกคนนั่นล่ะ
จ้ะ กราบขอบคุณมากค่ะพ่อค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
รับดีลูก
ก็ ค่ะแนวทางเนาะค่ะแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเด้อค่ะดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะค่ะดูเพื่อความเพลิดเพลินความสนุกสนานเฮฮาเนาะ ก็แนวทางของคุณพ่อเซียนนาคา งวดที่สิบสามนะคะแอดทำคลิปของพ่อนี่สิบสามงวดนี่แล้วนะคะลาวเพื่อนบ้าน แต่ว่าฮานอยนี่ก็เฮ็ดคลิปทุกมื้ออยู่ ผู้ใดอ่าอยากรวยรายวันก็เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้มีโชคมีลาภทุกวันมันๆทุกวันนะคะ ให้ร่ำให้รวยเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุขสุขคนนะคะคิดดีทำดีพูดดีก็ขอให้ยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้นเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ